อ่าสวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนๆท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมครับ เอ่อ คลิปนี้จะพามาเฮ็ดเอ่อ ชุดประคองหญ้าครับ แต่ว่า ตัวนี้ผมได้เคยได้เฮ็ดอ่า ให้เพื่อนรับชมไปแล้วครับเทื่อหนึ่ง แต่ว่าผมก็ใส่ไป ก็ถือว่า ได้ผลดีอยู่ครับ แต่ผมคือว่าผมยังบ่ พึงพอใจปานใดครับ ผมก็เลยจะมาปรับปรุงแต่งครับ ปรับแต่งให้เพื่อนๆได้รับชมครับ คือตัวก่อนนี่ ถ้าเพื่อนๆ อ่า นำไปประดิษฐ์ใส่นี่ก็ได้ผลก็ถือว่าโอเคครับ หรือว่าอยากอ่า เอ่อเฮ็ดให้เป็นแบบ ตัวใหม่คือของผมนี่ก็สามารถเฮ็ดได้ครับ ตัวนี้ คือตัวนี้ผมก็จะ เอ่อ รีดมาแล้วครับ ตัวนี้ คือวัสดุอุปกรณ์ก็ เหมือนเดิมครับ มีท่อ พี วี ซี รีดไว้แล้วครับ แล้วก็ มีน็อตครับสี่ตัวแล้วก็ อ่าเป็นแคมล็อกครับนี่กิบล็อก ขนาดหกหุ่นครับตัวนี้ หรือตัวนี้ผมก็พับเอาคือเก่าครับหล่นไฟแล้วก็ พับเอาขนาดนี้ครับ ตัวนี้ก็รีดไว้ครับ หนาเลยครับเนี่ย เอ่อความยาวตัวนี้ผมก็จะเปลี่ยนจาก ตัวเก่าเลยครับนี่ตัวนี้สีสูง ประมาณเอ่อ เกือบสิบหกเซนครับ ตัวนี้ยาวสี่สิบครับยาวสี่สิบเซน คือ อ่า ตัวนี้ผมเฮ็ดเครือขึ้นมานี่ว่า พอผมไปตัดหญ้านี่ครับอัน มันจะมีหญ้ายาวนี่จะดีครับหญ้ายาวประมาณ สามสิบสี่สิบ เซนนี่ก็ได้ผลดีครับ คือไปตัดไปแล้วมันพอ ไป เจอหญ้าสั้นๆครับตานี้มันก็เก็บบ่ค่อยอยู่ครับเก็บบ่ค่อยอยู่ มันจะหลอดไตนี่ครับ คือเราตั้งไว้จังซี่ครับนี่ตั้งไว้จังซี่ นี่ ตั้งไว้นี่ เราตัดมาใบมันจะมุนครับใบมันจะมุนไปจังซี่ หญ้ามันจะหลอดไปไต่นี่ครับ คือปัญหาผม ผมจะแก้ตรงเอาเอาชุดนี่ให้มันต่ำลงอีกครับ คือแต่ก่อนมันจะห่างอยู่ห่างอยู่ ตัวนี้ประมาณนี้ครับประมาณนิ้ว นิ้วหนึ่งครับนิ้วกว่าๆผมก็จะขยับลงอีกครับขยับลงให้มันต่ำลงครับนี่ ต่ำลงให้มันเหลือประมาณจักเส้นหนึ่งครับนี่ แล้วก็ด้านหน้านี่ครับ ด้านหน้านี่แต่ก่อนเออ จุดของเฮามันจะ มาอยู่ ประมาณนี้ครับสุดหัวเกียร์นี่ครับสุดหัวเกียร์ ผมก็จะยืนมาอีกครับยืนออกมาอีกยักหาเส้นครับ ตัวนี้ เป็นชุดปรับปรุงของผมครับมันก็จะได้เก็บหญ้าได้อีกครับด้านหน้า แล้วตานี้ หญ้าหน่อยๆคือเขาตัด ตัดมาหญ้าประมาณเอ่อต่ำกว่าสิบเซนนี่ครับห้าเซนถึงสิบเซนนี่ เพราะเวลาเขาตัดมันจะมันจะหลอดเบิดครับมันจะหลอด ตัวนี้ผมคิดว่า ก็เลยมีความคิดครับก็ว่าจะยับตัวนี้ลง ให้มันต่ำครับเพื่อจะได้เก็บหญ้าสั้นม้วนนี้ครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับตัวนี้ กะ ตัวนี้กับเพื่อมาเลยครับนี่ ตัว ตัวนี้ผมจะวัดไว้เพื่อประมาณห้าเซนครับนี่ เห็นโผล่จากหัวเกียร์นี่ครับโผล่จากหัวเกียร์นี่ ห้าเซนนี่ครับ ตัวนี้ก็จะเพื่อไว้เลยครับห้าเซน มานี่ครับห้าเซน ขีดทางลุม นี่ครับห้าเซน อยู่ประมาณเพียงนี้ครับ ตานี้ ชุดด้านล่างนี่ครับ ด้านล่างนี่ผมจะขีดตรงขึ้นมาครับนี่ ผมจะดึงจากนี่ดึงจากเหลี่ยมนี่ครับขึ้นมา ให้มันวิดตัวนี้ครับ ให้มันตั้งฉากว่าง่ายๆครับให้มันตั้งฉากเป็นแนวตรงลงไปนี่ครับ ตัวนี้เครื่องเครื่องก็คือเก่าครับตั้งไว้ระนาบที่เฮาผายครับ ตัวนี้เครื่อง ตัวนี้ก็จะขีดลงมาเลยครับขีดลงมาใส่เหลี่ยมอ่าด้านล่างนี่ครับนี่ ขีดลงมานี่ก็ตัดเลยครับนี่ ตัวนี้ก็จะตัดทิมครับตัดทิม แล้วก็ มันก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ อยู่ประมาณ ตานี้คือปัญหามันข่างข่างที่เออขออภัยครับ มันข่างที่ชุดหัวเกียร์นี่ครับ ผมก็จะแหวกครับนี่ แหวกขึ้นไปนี่ครับ กีดตรงนี้ครับ กับอ่า ตรงนี้นะครับเอากัน ลากมาใส่กันเลยครับนี่ ขีดมานี่ครับนี่ ตัดออกประมาณจากเอ่อ วัดความสูงขึ้นนี่ครับ ตัดออกจากประมาณสักเส้นหนึ่งก็ได้ครับนี่ เพื่อให้ ชุดของเฮานี่ชุดประคองยางเฮามันต่ำลงครับ เดี๋ยวมาตัดกันเลยครับนี่ ตัวนี้ ก็ได้ประมาณนี้ครับ นี่ เอากลับมาเรียงครับ ตัวนี้ สังเกตตรงว่านี่ อ่านี่ครับมันจะเหลือแค่เส้นเดียวครับนี่ นี่แหละครับเอาประมาณนี้ครับ เส้นหนึ่งครับตานี้ตัวนี้ ตัวนี้ครับมันจะตั้งนี้เลยครับนี่ เกียร์หนึ่งมันจะตั้งนี่ เอากลับมาทำการยืดครับ ยืดเอาแคมล็อกนี่ครับใส่ด้านล่างนี่ครับ กดเข้าไปแล้วกัน คือเก่าครับกดเข้าไปแล้วกัน มากครับ นี่ครับ นี่ กาว่าเฮา ด้านหน้าเฮาได้ที่แล้วครับ เราก็จะมามาร์กจอเลยครับนี่ ใส่เข้าไปสองตัวนี่ครับ ก็จะมาร์กมาร์กรูจอเลยครับมัน วัดหาตำแหน่งครับ แล้วก็ถ้ามันได้แล้วก็ ก็ขีดเจาะเลยครับบานนี้ เดี๋ยวผมจะขีดครับ นี่ครับเป็นหัวนะครับตัวนี้นะครับ แนะนำกับตัวแรกนี่เอาส่วนนี้เลยครับส่วนกับชุดหัวเกียร์นี่ครับ กระไดซี่หัวครับเดี๋ยวเราไปเจาะกันเลยครับ เจาะเสร็จแล้วก็ ยึดเลยครับมัน เอามายึดเลยครับ นี่ครับ เราก็จะยึดน็อตครับมัน ก็ประมาณนี้ครับ มายึดเข้าไปแล้วครับ โอเคเห็นไหมครับ นี่ นี่ครับ ตัวนี้จะเรียกประมาณเส้นนะครับนี่เส้นนะครับ ด้านหน้านี้เขาจะ เอ่อ จะปล่อยไว้หรือว่าจะแต่ง เป็นโค้งๆก็ได้ครับตัวนี้ สำหรับด้านหน้านี้ครับ เพื่อนๆจะปล่อยไว้ก็ได้ครับ แต่ว่าผมก็ว่าจะแต่งเนี่ยครับจักหน่อย หรือจะปล่อยไว้ก็ได้ครับบ่เป็นหยังตัวนี้เดี๋ยวแต่เพื่อนๆครับ ตัวนี้ผมก็จะเอาประมาณนี้แหละครับ ตัวนี้คือมันจะต่ำลงครับมันจะกินหญ้าได้ดีครับเวลาตัด หญ้ามันจะมา คาอยู่นี่เบิดครับ คือเขาขยับชุดนี้ลงเดียวครับ ก็จะเฮ็ดเป็นคลิปสั้นๆครับ คลิปคลิปสั้นๆเพื่อว่า ให้พี่น้องได้ เบิ่งนำกันครับตัวนี้ กับผมมีหยังหลายครับคลิปนี้เพียงแต่เอ่อ เพิ่มเติมครับ เพิ่มเติมมาจากคลิปก่อนครับเดี๋ยวอ่า ผมจะเอาไปตัดให้เพื่อนๆได้รับชมครับ เป็นคลิปง่ายๆเฮ็ดง่ายๆเลยครับนี่ ก็เดี๋ยวไปชมตอนตัดกันเลยครับ ครับประมาณนี้ครับหญ้าสั้น ถือว่าเป็นกองดีครับ ตัวนี้ก็ตัดสะอาดครับสะอาด ตัวนี้ก็เป็นกองครับ แทบสิว่าได้อันนี้เลยครับนี่อีกกองนึงครับ ตัวนี้เป็นหญ้าสั้นครับ แทบสิว่าได้ใส่ขาด เอ่อเกียร์เลยครับ เป็นกองนี้ครับ หญ้าสั้นๆครับ เนี่ยจะไปลองเลย ฟังนะครับหญ้ายาวครับ ก็เรียบร้อยครับสำหรับหญ้าเหงาครับตัวนี้ นี่ครับ หญ้าเหงาจะเป็นแถวนี้กับแถวนี้ครับ สังเกตว่าเป็นกองดีครับตัวนั้นหญ้าสั้นครับ สะอาดเลยครับนี่ บ่ต้องเออ ใส่ขาดเกียร์เลยครับนี่ สะอาดครับแล้วก็หอบง่ายครับเป็นกอง มันบกระจายครับนี่ ตัวนี้ตัดเหลียว เออ ตัดเหลียววันนี้ก็ เป็นกองเลยครับ ก็ ประมาณนี้ครับ มาลองใช้งานจริงให้เบิ่งครับ ถือว่าเป็นกองดีครับหญ้าสั้นครับนี่ก็บ่ต้องห่วงครับ เรื่องอ่า ปัญหา หญ้าสิติดเออในร่องนี้ครับ บ่มีเลยครับ ก็ทดลองนะก็ถือว่าผ่านครับตัวนี้